บัตร
ภูสิงห์อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ เพชรมาที่นี่ครั้งแรกบ่
ครั้งแรก
มาครั้งแรกนะครับ
เอาไม่ใช่มันเคยมาแล้วบ่
ครั้งแรก ผมมาครั้งที่สอง
มาครั้งที่สอง
ที่สามที่สองหรือที่สามนี่แหละครั้งนี้
ผมมาจำไม่ได้
ผมมา
มาเกือบทุกวัน
มาเกือบทุกวัน
มาจำไม่ได้ครั้งที่เท่าไหร่
อ่า
อ๋อแต่ว่าได้ยินข่าวว่าฝันแม่นอีหลีบ่ค่ะ
นี่มาหาคนฟันแม่นครับ
ไว้สามเก้าสองจะซีแมนยังบ่แม่นละเพชร
โอ้อ้อบังกัน
อ่ะ
อืม
บังกันกับเป็นตัวนี้ อ่ะพิมพ์คำว่ารอไว้นะครับคุณผู้ชมช่วงนี้มาก
อ่า มาหลายคน
โค้งสุดท้ายมาหลายคนมาเบาที่
กล่องกล่องบ่บ่พร้อม
ไอ้เพชร
กล่องบ่ทันพร้อม
เพชรพารวย
อืม
มือนี้ผมเลยมาไลฟ์สดให้ เอฟ ซี เลยเบิ่งกันอยู่ ว่าคืนดีบ่ดีจะได้กัน
อ่า
คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ
ก็รอรอ เอฟ ซี ก่อน
เข้ามา
รอ เอฟ ซี ก่อน
กี่งวดนะเราที่เข้ามากี่งวดนะ
อ่า เพิ่งจะเข้ากับ บ่าวพญายที่นี่งวดแรก
อ๋อแต่ว่าแต่ก่อนเพิ่งอะเข้ามาหลายงวดเนาะ
แต่ก่อนนี่ก็คือเข้าหลายงวดแต่ว่าไม่ไอเราเราเพิ่งจะตามเจอไง
อืม
เอ่อห้าเด็ดมาพ่อกับคนภูสิงห์
คน ภูสิงห์
แต่ก่อนเพิ่นบ่ได้ซื้อนี่ดอก
บ่
อ่าเพิ่นซื้อว่าเซียนต๋อง
เซียนตอง
เซียนต๋อง
อืมก็
แต่เราเพิ่งได้มา
อืม
เลย
ถ่ายเนาะ
เปลี่ยนชื่อ
ครับ
มาอยู่ส่องพญายที่นี่เปลี่ยนชื่อใหม่
อ๋อ
อืม
อ่าเอาเข้า
เลยว่าคนภูสิงห์
ครับผมสวัสดีครับคนภูสิงห์เนาะ
สวัสดีครับผมสวัสดี
อ่าหวัดดี
โอ้
ครับสวัสดี
ค่ะหวัดดี
มา
ครับผม
ค่ะ
ตัดผมแบบรับสูกเลยตัวนี้
ครับผม
ครับมื้อนี้
เออ
รับโซ่ก่อนไง
ก็มานั่งอยู่ข้างหน้าหลวงปู่สวงไงเนาะหมู่เฮา
แม่น
ครับ
เอ่อขอพรหลวงปู่สวงก่อนบ่
แม่นครับต้องขอพรเพิ่นก่อนเพราะว่ามาอยู่ข้างหน้าเพิ่น
อืม อืมอ่ะขอพรก่อนคนให้คนภูสิงห์ขอพร
ขอพร
อ่ากับอ่า
หลวงปู่
หลวงปู่สวง
ครับ
นะครับจุดธูปจุดเทียนเนาะ
จุดเทียนบอกเพิ่นเนี่ย
เออบอกกล่าวเพิ่นเนาะ
งวดนี้ ครับขอสามโตตรงๆเด้อปู่เด้อ
เออ เออนะครับ
รางวัลที่หนึ่งเลยดิ
อ่างวดแนวก็สามเก้าสองสองเก้าสามบ่สาม
ครับ
อ่า
ตัวตรง
สามตัวตรงนะครับไม่มี
เดี๋ยวขออนุญาตจุดธูปบอกเพิ่นก่อนเด้อพี่น้อง
ตั้งแต่ทำคลิปมานี่เพิ่งจะมาเจอคนภูสิงห์เนี่ยแหละให้แบบ
ครับ
สามตัวตรงๆตัวเดียวด้วยเม็ดเดียวด้วยสามเก้าสอง
ตัวเดียว
เป็นเลขความ
โอ
โอ
ฝัน
้
้
สามเก้าสองตรงๆเคยให้บ่
หายไปงวดเมื่อกี้เลขมันออก
ให้งวดเมื่อกี้
แมน
ป้าดติโถผมอยู่หม่องใดนี่จังบ่ได้มาถ่าย
อ่า โอ้ผมบ่เอิดมานำเนาะ <laughs>
ว่า
นะครับก็ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่การไลฟ์สดเนาะ
อ่ะนะครับคุณผู้ชม เคยให้สามโตตรงๆนะครับ
ไม่เคยงวดที่แล้วนี่แหละให้สามสามเก้าสอง
งวดที่แล้ว สามเก้าสองเป
อืมิ
ดคนสุรินทร์ไปอยู่ใส่นี่
ช่อง เอฟซีของ
บ่ได้มาถ่ายน้ำเพิ่นนะครับ
บ่าวที่นี่
มื้อนี้ก็ถือว่าโชคดีเนาะบ่าวที่เนาะ
ใจจดใจจ่อ แมน
ผมโชคดีคักใดนี่
ใจจดใจจ่อรอเลขของคุณภูสิงห์เอ๊ะถูก
รอคอยกันทั้งประเทศนะครับ
อืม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 
เลขคนภูสิงห์นี่
สวัสดีครับ
สาธุส
งวดนี้สิได้สามตัวตร
ผม
าธุ
งอีกบ่น้อนี่เนาะ
ก็มาเราลุ้นว่างวดที่สอง
วันนี้ก็ขอแหละ อืม
จะได้สามตัวตรงไหม นะครับเอาก่อนสิไปเบานั่นเนาะขอเพิ่นเรียบร้อยเนาะ
ครับ ครับ
นะครับรวยรวยรวยคุณบุญญาอะไรอย่างนะครับอืมไอ้นี้ก่อนก่อนหน้านี้นี่คือคนภูสิงห์ให้ตัวเลขไปแล้วนะครับท่านผู้ชม ในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี่แหละ
อ๋อ
ตัวเลขก็คือสามศูนย์เก้า
ครับ
อย่าลืมสามศูนย์หก นะครับสามศูนย์ห้าและสองตัวคือเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง
ครับ
เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเนี่ยเป็นเลขคำนวณ
ครับผม
อ่าเจ็ดหนึ่งของของอ่าคนผู้สิงห์นี่คือเจ็ดหนึ่งแต่ว่าเจ็ดเจ็ดศูนย์นี่ของเมียเพิ่นฝัน
แม่น
อ่าของแม่บ้านเพิ่นฝันนะครับ
อืม
เออ
อันนี้มันออกลาวไปแล้วบ่หรือออกน้อยมื้อเจ็ดศูนย์
จักออกหยังออกแมงซุมือเลย
<laughs>
<laughs> มาอยู่นี่นี่หมานคัก
มา
เออบ่ว่าน้อย
งวดนี้เพิ่นสิเขียนเพิ่นได้ตัวใหม่บ่ฮึว่าที่ฮึจั่งใด
อ่าอ่าอ่าลองลองเว้าอ่าความฝันดังเดิมอีกสองช่องเพิ่นมาใหม่
อ๋อครับ
เป็นจังไดเฮาจังไดสามศูนย์เก้ากับสามศูนย์ห้า
จังเออ
อ๋อ
ครับ
ครับอืม
ก็คือว่าความฝันน่ะ
ครับ
ฝัน ผมได้ไปอยู่ในศาลาที่ว่าสิสร้าง เอ่อ พระห้าพระองค์นะครับ
อ่าศาลาด้านหลังเนาะ
อืม
ศาลาด้านหลังที่ว่าสิสร้างนะ
นะครับ อืม ครับ
บัดนี้ผมก็ได้ใส่เสื้อสีขาว
ครับ
กางเกงสีน้ำตาล แล้วก็มีพระองค์หนึ่งน่ะ เพิ่นมาเพิ่นว่า ถ้ามึงบ่มี เอฟ ซี อะ
ครับ
มึงสร้างบ่ได้ดอกศาลาหลังนี้ เพิ่นก็เลยเขียนเลขยื่นให้สามตัวครับผม
ครับ
อืม
แต่ว่าจำบ่ได้ จำได้คลับคล้ายคลับคลาก็คือสามศูนย์เก้าบ่สามศูนย์เก้า สามศูนย์ห้านี่ล่ะ
อืม
อืม
ครับผม
งวดใดงวดนี้บ่
ครับงวดนี้ครับ
งวดประจำวันที่หนึ่ง
หนึ่งกรกฎาคม
กรกฎาคม
กรกฎาคมนี้
ครับ
ครับ
อ๋
อื
อ
ม
ผมก็เลยว่าเออเลขมันคือเก่าแท้มันสิออกบ่ผมก็ตื่นเลย
อ่า อืม
อืม
ก็หลังจากฝันเทื่อนั้นก็บ่ฝันอีกเลย
บ่ฝันอีกเลยกำลังมาฝันนี่ล่ะ
อ่า ฝันฝันมื้อหึงนี่
ฝัน ฝันเมื่อวานนั่นล่ะครับ
เมื่อวาน
เมื่อวานยามเช้าๆ
อ๋อ ครับ
ห่วยเมื่อวานยามเช้า
ครับ
เพิ่งฝันใหม่ตัวนี้
ห่วย
ฝันใหม่ อันนี้
อ้าวฝันยามเช้า
ความฝันใหม่
เพิ่นให้ลอตเตอรี่มาเลยครับยื่นลอตเตอรี่ให้หกตัว
อ๋ออ๋อเอาเอาเว้าก่อนสิได้บอกเลขเล่าความฝันให้
โอ้
เอฟ ซี เพิ่น
ครับผม
ได้ฟังนำแหน่
ฝันใหม่เอา
อ่า
ในความฝันก็คือว่าได้พากันไปเที่ยวอยู่ไสล่ะครับกับ อั่น กับเมียนี่ล่ะ
ครับ
สองคน ผมก็ได้ไปตัดผมเนาะ
อืม
ตัดผมแล้วก็ ตัดผมแล้วก็ขึ้นรถสิเมือนั่นล่ะ
ครับ
ครับ
เมียก็เลยร้ายว่าโอ๊ยเจ้าไปตัดผมทรงอิหยัง
อืม
ตัดก็ผมทรงขี้ร้ายทรงก็บ่งามเพิ่นว่า
เพิ่นได้ถามซื้อร้านบ่
<laughs> บัดนี้ก็เลยว่าโอ๊ยอย่าสิเว้าดังหลายอั่นเจ้าของร้านตัดผมเขามานำเลยนี่ขึ้นรถสองแถวมานำ
อืม
รถสามล้อมานำนี่ก็เลยว่า
เออเออ
อย่าสิเว้าดังหลายโอ๊ยก็สร้างเถาะเพิ่นว่า
อืม
อืม
ก็มันตัดบ่งามเนาะสิเว้าสิด่ามันนั่นล่ะเพิ่นว่า
เออ
บัดนี้ก็เลยไปฮอดหม้องสิลงก็เลยสิลง
ครับ
ก็เลยสิหาเงินจ่ายค่ารถนั่นล่ะ
ครับ
อืม
ค่ารถคนละสิบบาทมื้อนี้ให้จ่ายอีกให้อีกผู้หนึ่งจักผู้ใดดอกมานำผู้หนึ่งเป็นสามสิบบาท
ครับ
ครับผมบัดนี้อั่นเจ้าของร้านเพิ่นนั่นจักเพิ่นว่าอั่นขอโทษหรือหยังล่ะเพิ่นเลยยื่นลอตเตอรี่ให้ใบหนึ่งเออเพิ่นว่า
อา
ก็เลยยื่นจับเอา
อ๋อ
จำได้พร้อมเลย
อา
ครับตื่นตื่นพร้อมส่วนนั้น
เออ
จับได้แล้วก็ตื่นเลยครับ
อืม
อืม
ได้หกโต
จำได้หกตัวพร้อม
จำได้หกโตสร้างซื้อพร้อมได้เจ็ดใบพี่น้อง
โอ้
โอ
ขอให้ได้รางวัลที่หนึ่งเลยนะก็เลยว่า
ห่วย
เจ็ดใบหกโต
เพราะว่า เพราะว่าผมก็ได้อธิษฐานบอกเพิ่นแล้วนะว่าสองโตกับเขาแล้วสามโตกับเขาแล้วเหลือรางวัลที่หนึ่งนี่ล่ะยังทันเขาขอให้ได้นะผมว่าจังซี่นะ
ครับ อืม
โอ
อืม
ก็ก็เลย้ฝันได้ครับบางเทื่อมันเพิ่นก็สิให้นะ
ครับ
ครับ
ผม
ไปนำหาแล้วบ่รางวัลที่หนึ่งนี่
ขอ
ได้เจ็ดใบ
ได้แล้วครับได้เจ็ดใบครับสั่งซื้อใน
ได้เจ็ดใบเลย
โอ้
โทรศัพท์
ตัวโอ้มันตรงกับ
ตรงหกตัวเลยบ่
หก
ตัวเดียวกับตัวที่
ตรงเป๊ะ
โตได้ครับ
ฝันเลย
ไม่ขอขอแบ่งในเป็นหยัง
ครับผม โอ้แบ่งกับน้องเรียบร้อย
โอ้
น้องยังคุ้มเอาครับสามสามใบ
โอ
ตรงหก
อืม
้
ตัวเป๊ะลอตเตอรี่
ครับ
เจ็ดใบ
ตรงตรงที่ฝันหกโตเลยครับ
โอ้
ครับ
อืม
เพิ่นเพิ่นใจหายที่ได้ยินเมียเนี่ยไปทวงว่าตัดผมให้บ่งาม
ครับ ครับ
อันนี้ได้เมียมันบ่ถามว่าหลานมันอยู่ไหนข่อยสิไปเผาหลาน <laughs> เอาหกตัว
หกโตอัน
เดี๋ยว เอฟ ซี สิว่าว่าบักห่าเอ้ยสิเว้าก็บ่เว้าได้เพิ่นว่าเออตัวไหนแน่
เลขเลขคือว่าหนึ่งสามห้า
อืม
หนึ่งสามห้า
ห้าแปดห้าครับผม
โอ้ห้าแปดห้า
ห้าแปดห้า
ครับ
เฮ้ย
อืมหนึ่งสามห้าห้าแปดห้า
ครับ
เลขหามเลยตัวนี้
พลิกหมดเลยสุนี่
อืม
จากที่โตเคยให้อืม
ก็บ่แน่เด้อครับ มันเป็นแค่ความฝันอาจสิลงล่างก็ได้หรือแปดห้า
หนุ่มผู้สิงห์ฝันได้รางวัลที่หนึ่ง
อืม
หนึ่งสามห้า
ห้าแปดห้า
ห้าแปดห้า
ครับผม
โอ้หกโตเลย ออกมาตัวนี้เฮ็ดจะได้บ่ที่ ว้าย
อืม
<laughs> ล่ำเลย
รำเลย
เออ
จัดเลี้ยงเลย
งวดที่แล้วเคยบอกถือสามโตเนาะ <coughs> บ่แน่เด้องวดนี้อาจจะเป็นหกโต
ครับผม
งวดที่แล้วก็คือสามเก้าสองเลย
ครับ
บ่ต้องกลับบ่อีหยังเลย
บ่เลยครับ ห้องบอกเลยสามเก้าสองครับผม
โอ้ โห
เพราะว่าผมผมก็ซื้อเลขไว้แล้วนะบัดนี้ว่าโอ้เลขมึงอะ
บ่ธรรมดา ครับ
ซื้อทั้งสามตัวบ่ถือพอโตดอกก็แม่นอีหลีบ่ถือพอโตเลยนี่มันสิออกตัวนี้ว่าสามเก้าสองว่า
อืม อ่า อ่า
อืม
โอ้ยคันห้องบอกสู้หัวจังซี่เนาะ
เออ
โอ้สิพาพี่น้องรวยสู่ทุกคนน่ะ
รวย
แม่น
<laughs> สองโตก็เอานะบ่ต้องของสามหรอก
เอ
อ่ะ
ครับ
อเออ
งวดนี้บอกรางวัลที่หนึ่งเลยบัดเทื่อนี้บ่าวที่
แม่น
ครับผม
หกโตเลย
หกตัวเลย
พี่น้องพอลอตเตอรี่มาได้ก็พาไปหยิบเด้อ
เออพาไปหยิบเด้อนี่
เออโค้งสุดท้ายแล้วเด้
อื
นี่
ม
หนึ่งสามห้าห้าแปดห้า
นะครับท่านผู้ชม โอ
หนึ่ง้สามห้าห้าแปดห้า
หนึ่งสามห้าห้าแปดห้านะครับท่านผู้ชม
ครับ
ให้เขาทั้งหกโตแล้วสิ้
โอ
ดัง
แล้วแล้วนอก
เอฟซีพิมพ์หนึ่ง
บอกไปเลย
เพิ่นยื่นให้แล้วเพิ่นว่าอีหยังเนี่ยบ่
สามห้าห้าแปดห้าตามด้วยสาธุสาธุนะครับ
บ่ได้ว่าครับ เพราะว่าตื่นเลยครับ
ใคร พิมพ์สาธุ
ตื่นเลย
ครับตื่นเลย
ขอให้รวยรวยรวยเด
ฝันนี่คือฝันแจ้ง้แล้ว
อ
ครับ
โอ้ได้หกตัวเลย ไอ้ที่ถืออยู่นี่ คนผู้เสียงได้แล้วเจ็ดใบ
ไปครับผม อืม
เจ็ดใบ
หนึ่งสามห้าห้าแปดห้า
ไปนำหาจนพอเนาะหนึ่งสามห้า
ไปนำหาจนพอว่ะ
เพราะว่าถ้าสั่งซื้อในโทรศัพท์นี่เขาสิจัดชุดไว้ให้เลย
แปด ห้าแปดห้า
แม่นบ่
ให้เราพิมพ์ปุ๊บ
อ๋อ
สิขึ้นมาเลยครับ
โอ้
เอามา
ซื้อ
พิมพ์
นำบอครับเจ็ดใบนี่
สี่ใบ บ่ครับอยู่ในโทรศัพท์เพราะว่าซื้อในโทรศัพท์
อ๋อใส่อยู่โทรศัพท์
อ๋อซื้อออนไลน์
สั่งสั่งซื้อ
โทรศัพท์ก็เอามาตัว
ซื้อออนไลน์บ่
อ๋อบ่ต้องบ่
ครับซื้อออนไลน์
ซื้อออนไลน์อ๋อ
บ่ต้องไปเบิ่งของเราดอก
บ่ต้องเบิ่งดอก
เออเอา
เออ
นะครับ
ซื้อออนไลน์เรียบร้อยละเจ็ดใบ
ครับผม
มันมันมันเป็นตาเสืออยู่ในคนสุรินทร์
นะครับ โอ้เป็นตาเสือตั้งงวดที่แล้วเพิ่นให้สามโต้ตรงๆเนาะ
แม่นแล้วก็เมื่อเมื่อวานนี่
ครับ
มันมาตรงกับที่แต่เฮาไปเอ่อ พุทธไทยสงฆ์อะแหม
อืม ๆ ๆ
ที่ที่ผมเบาที่ขับรถไปเนี่ย
ครับ
อ่าไปส้นนกตายอยู่สองตัว
อืม
โอ้ ตรงกันเลยกับเลขตัวนี้
ทะเบียนรถมันห้าแปดแปดสาม
อืม
อืมมันก็เป็นห้าแปด
บ่แน่เด้อครับบ่แน่เด้อ
บ่แน่เนาะ
เออ หรือว่า
อิหยังก็เป็นไปได้ครับผม
แม่ย่านางผมเพิ่นสิมาให้เลขตัวนี้บ่ห้าแปดนี่บ่
ครับ
เออ
ห้า
โอ
อืม
แปดแปด้ห้านี่จั่งใดก็มาครับบ่คันยังบ่ได้ก็มาล่างเอา
สุดยอด อ้าว
โอ้
อิ อิหยังเกาะ
อืม
เว้าเบิ่หนึ่ง
จั่งใดก็มาครับถ้าถ้าบ่บนก็ล่างนั่นล่ะ
เลขตัวใดครับ
แปดห้าห้าแปด
แปดห้าห้าแปด
ติด
อื
โอ้
ติดล่างไว้นำแหน่
ครับผม โอ้ คนภูสิงห์มั่นใจคัก
ม
มั่นใจครับ
ครับผม
เว้าที่
อัน เอฟซีเพิ่นว่าเพิ่นสิซื้อนำหลายนะก็เลย
อืม
ครับ
อยากให้มั่นใจเรื่องนี้แปดห้าห้าแปด
อืม
อื
แปดห้า
ติดติดไว้เลยครับ ติดไว้เลย
ม
ครับ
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 ก็เป็นแนวทางของคนภูสิงห์
ครับ
ในงวดที่สองที่จะลงทางช่องของผมพญายที่
ครับ
แล้วก็งวดแรกของคนสุรินทร์แล้วก็น้องเพชรเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ
นะครับจากไหนก็ขอให้เลขตัวนี้
ครับ
ให้โชคให้ลาภกับ เอฟ ซี สาธุเด้อลุงปู่สวงเลย
อืม
นะครับผมมาตรงนี้ก็อยากซอยสร้างกับปู่เพิ่นเนาะศาลาเพิ่นบ่ทันได้แล้ว
ครับ อืม
อย่างคนผู้สิงฝันล่ะครับว่าอ่ามึงเฮ็ดผู้เดียวบ่แล้วดอกมันต้องอาศัย เอฟซี
มันมันต้องใช้กำลัง <chuckles>
อ่า ฉะนั้นขอให้ เอฟ ซี มีความเชื่อมั่น
ครับ
นะครับกับเลขของคนภูสิงห์แอดบ่ได้ว่าเลขตัวนี้มันสิมา ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
อ่าให้ท่านผู้ชมได้ใส่ดุลพินิจใส่วิจารณญาณในการรับชมเพราะว่างวดที่แล้วเพิ่นก็ให้สามเก้าสองเม็ดเดียวตรงๆงวดนี้ก็หวังว่าจะเป็นอีกแนวทางหนึ่งที่สีมอบโชคมอบลาภนะครับให้กับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านผู้ชมเนาะคนสุรินทร์เนาะ
ครับผม
อ่าถ่ายสุดมียังฝากบอก เอฟ ซี เพิ่นแน่ครับคนภูสิงห์
ครับก็เลขที่ผมฝันนี่ก็บ่ฮู้ดอกว่ามันสิออกอีหลีบ่นะครับ
ครับ
ก็ขอให้ซื้อก็ด้วยทรัพย์เฮาเนาะ
ครับ
มีน้อยมีหลายก็ระวังไว้ครับผม
ครับ
ครับ
ซื้อตามกำลังทรัพย์แต่ก็อยากให้ติดไว้ครับแปดห้าห้าแปดเพราะว่ามาอยู่
คิดว่ามา
คิดว่ามาครับผม
ครับ
ให้ เอฟซี
อืม
ติดไว้ครับ
ครับกลับไปนี่จะได้ซื้อแล้วเนี่ย
ครับผม
ครับผมเอา
อะ
แปดห้าห้าแปด
อะขอบคุณคนภูสิงห์หลายครับผม
คนผู้สิงห์ เพิ่นก็มาเว้าความฝันเนาะ
คุณ
คร
แบ่งปันตัวัเลขเนาะ
บ ครับ
นะครับให้กับตะเฮาสามช่องนะครับก็ขอให้เป็นอีกงวดหนึ่งขอให้มันเข้าสามโต
ครับ
ขอให้พี่น้องเฮามีอยู่มีกินมีการได้ปลดหนี้ปลดสินจากตัวเลขของคนภูสิงห์สาธุผู้สวงเลยครับขอบคุณครับผมคนภูสิงห์คร
ครับ สาธุครับผมสาธุหลวงปู่สวง
ขอบคุณค่ะ
ับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้
สาธุ เฮงๆมั่นๆร่ำๆรวยๆเด้
สาธุ เดี๋ยวขออนุญาต
อืม
ลงคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ
อค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับ ผมบ่ทันได้ลงเลย